เอาเป็นเอาเอาเอาดราม่าใช่ไหม
เอาดราม่าดราม่าอ่ะพี่อุ๊บเอาดราม่านะ
อ่ะห้าสี่สามสอง
อ่ะพี่อุ๊บยังไงครับจะออกจากวงการเหรอคือไปขับแก๊ป
ยังไม่ออกยังอยู่กูจะตายคาวงการบันเทิงเลยอีกตั้งร้อยปีให้อีกคนที่หมั่นไส้กูจุกอกแอกตายไปเลย
เออ
ทำไมฮะใครถามว่าจะออกอีกขับแก๊ปแล้วจะออกเหรอเออไม่ออกค่ะจะไปกินเด็กแก๊ปกินมากกว่าอ่ะมันแซ่บมันอร่อยมากกว่าพระเอกน้อยสีมากสีฟรีทีวีเคเบิลค่ะ
อ๋อ ถามถึงจุดเริ่มต้นหน่อยค่ะพี่อุ๊บว่ามันมา
เออ
คือ
ได้ยังไง
คือน้องน้องเป็นนายแบบคนหนึ่งอ่าช่วงนี้เขาก็มีภาระเยอะหล่อนะเขาไปขับก็เลยบอกว่าอ่ะ ก็คุยเขาเอ้ยเป็นยังไงไว้ขับบอกดีนะเพราะเด็กบางคนขับแก๊ปบางคนนะนะอ่ามันมีที่มาที่ไปมี story แล้วก็ทุกคนก็รู้สึกว่าทำด้วยใจไม่ใช่มาสร้างกระแสมาอะไรกันแล้วก็เด็กแก๊ปบางคนที่หน้าตาดีเยอะยิ่งกว่าพระเอกหนังก็มีแต่มันไปอาจจะเป็นช่วงจังหวะดวงที่เขายังไม่ได้มาอ่าเข้าสู่สัมผัสบันเทิงก็เลยไปเจอสิบกว่าคนดีทุกคนเลยฉันก็มีความสุขหลั่นล้ามากเออก็เลยไหนเออไหนๆมาแล้วก็ขับซะเลยก็ลองทำให้เขาทำลงทำเรื่องก็เลยกลายเป็นกระแสกันประเด็นแล้วก็เลยโพสต์นะฮะตรงนี้เพิ่งขับไม่กี่วันเองเพราะว่าก็คิดว่าถ้าโพสต์ไปแล้วจะต้องมีคนเข้ามาด่าแน่อีนี่ตกอับอีนี่สร้างภาพอีนี่ตอแหลอีนี่หมดตัวอีนี่แบบโอ้ยสารพัดก็ไม่สนใจเพราะว่ามันเป็นงานอีกงานหนึ่งที่เป็นสิ่งงานที่สุจริตเพราะว่าพี่อุ๊บเองทำมาหมดทุกอย่างแล้วเป็นพิธีกรเป็นนักร้องเป็นดาราเป็นนางแบบเป็นผู้จัดการดาราเป็นประธานสโมสรฟุตบอลดอนธานี เอฟ ซีไก่ข้าขับแก๊ปเออเราจะได้คุยชั่วลูกยันบวบเลยว่าเออฉันเคยขับมาแล้วสัมผัสมาแล้วกินเด็กแก๊ปมาแล้วมีอะไรเปล่า
เออ พอเวลาได้ไปทำแล้วมัน ตัวเราเองเราอายไหมพี่เพราะว่าเราอยู่ในวงการ
คือไม่อายเพราะมันปิดหมดเลยขับไปก็ไม่มีใครรู้เพราะว่ามันอ่าใส่ไอ้โม่ไอ้คุมชั้นหนึ่งแล้วก็ safe แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกเราไปส่งบางทีถ้าเราไม่เปิดเขาก็ไม่รู้เป็นใครจริงๆนะตรงนี้ถือว่าพี่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าถ้าเกิดคน safe มันมันมันเป็นงานเราไปอายทำไมใช่ไหมโอ้ฉันว่าตรงนี้คือมันเป็นงานที่สุจริตด้วยแล้วใครๆก็ทำดาราหลายคนในแบบอดีตดังพระเอกหลายคนก็ไปทำกันพี่ว่ามันก็ไม่แปลกแล้วก็เวลาทำแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ได้กลับคืนมาก็พอทุกคนรู้ว่าเป็นพี่อุ๊บเขาชื่นชมเขาบอกเป็นเกียรติอย่างมาก ที่สั่งอาหารสามสี่ร้อยให้ทิปเป็นพันเลยให้อ่าพูดตรงเราได้พิเศษพวกนี้เพราะพี่จะซีโรรามือไม้ออดเปิดให้เขาดูเลยเขาก็ถ่ายรูปมีความสุขเลยไปก็รู้สึกว่าคือเขาบอกว่าหลายคนทักมาเลยมาส่งบ้านหนูมากมาหาหนูหน่อยมาหาที่ออฟฟิศนะเดี๋ยวให้ทิปแพงๆทุกคนอยากเจอกลายเป็นถ้าทำจริงๆแล้วโอ้โหเป็นร้อยๆคนเลยทักมาอยากให้พี่ไปรับส่งอาหารให้บอกโอ้โหใจฉันจะแยกร่างได้ยังไงเพราะว่าเรายังมีภาระที่จะต้องทำหลายๆอย่างจริงๆเพราะว่าเคยประสบเหตุการณ์โควิดเมื่อสองปีที่ผ่านมาเงินเป็นล้านในบัญชีหมดต้อยห้าสิบหกสิบบาทหมดเพราะไม่มีงานเหลือเงินในบัญชีร้อยหนึ่งตอนนี้ก็เลยคิดว่าชีวิตเราจะต้องไม่เป็นแบบเดิมเราต้องทำยังไงต่อยอดให้เรามีเงินตลอดรอดฝั่งลำพังได้เบี้ยเลี้ยงเดือนละหกร้อยจากรัฐบาลไม่พอยาไส้หรอกปีนี้เดือนเดือนนี้เดือนนี้เพิ่มให้มันเป็นร้อยหนึ่งเป็นเจ็ดร้อยค่าถุงยางก็ไม่พอเลี้ยงหมาแมวก็ไม่พอฉันเลี้ยงหมาแมววันละเจ็ดร้อยแปดร้อย ก็เลยบอกว่าทำยังไงให้มันต่อยอดเปิดโรงเรียนสอนการแสดงเดินแบบอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ที่น้อมจิตแล้วก็เป็นกรรมการหนังละครมีก็เล่นไปทำทุกอย่างที่ได้เงินพี่ไม่เลือกงานไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา ขับแก๊ปมันก็ไม่ได้ต่ำต้อยจมดินอย่างคนที่นั่นไปนะพี่ว่ามันโอเคนะเพราะว่าอย่างข้าราชการบางคนมีตำแหน่งเข้ามาขับกันมาขับแท็กซี่กันคุยกันมีแลกเปลี่ยนเราก็ได้เพื่อนอีกแบบหนึ่งก็ทำให้รู้รู้สึกว่าชีวิตนี้มันมีรสชาติและอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่งอมืองอตีงอเท้าเราไม่มีวันอดตายนะตรงนี้
หลายคนบอกว่าเอ้า
ทีนี้คนก็มอง
บอกว่าเงินพี่หมดเพราะว่าพี่ไปเปย์ผู้ชาย
เออเลี้ยงผู้ชายอันนี้จริงไหม
อ้าว ถ้าไม่เปย์แล้วจะได้แดกได้กินเหรอมันก็ต้องมีบ้างระดับพระเอกอะเปย์เท่าไหร่ไรหนู
เออ
ตั้งแต่บอใบไม้กอไก่พอพานฟอฟันออ่างตอเต่ากินมาหมดแล้ว
ก็คือได้มาหมดแล้ว โอ้
กินผู้ชายมันต้องมีเงินเปย์หนูจะไปกินผู้ชายมีแต่อย่างเงี้ยเขาไม่เอาหรอกต้องมีเงินให้เขาใช่ไหมอีนี่จะไปแดกพระเอกก็ต้องมีเงินให้เขาเออมันเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องแยกแยะส่วนหนึ่งแต่สมมติได้มาอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะให้หมาแมวหมาแมวสามสิบบาทผู้ชายสามสิบบาทเหลือเท่าไหร่วะสี่สิบ
ผู้ชายเจ็ดสิบเลย
อีนี่ต้องดูเต้ <laughs> ว่ามันว่ามันคุณภาพไหมเราต้องแบ่งสรรปันส่วนกันนะฮะก็ไม่ไม่เป็นเป็นประเด็นเพราะว่าพี่ต้องรู้จักการใช้เงินหกสิบสามปีแล้วอู้ฉันไม่มาคิดแต่เรื่องเซ็กเรื่องอะไรอย่างนี้บัตรสีบัตรเถลิงมันไม่งามก็มีบ้างแต่เราไม่ได้ประเจิดประเจ้อเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่เราเป็นผู้ให้เราก็ต้อง support เด็กตรงนี้เป็นเรื่องปกติของอ่าคนเป็นกฎกติกาอยู่แล้วใช่ไหมเออ
บางกระแสก็บอกว่าเราสร้างภาพไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลงรูปอะไรอย่างเงี้ย
เราจะสร้างทำไมวะไม่ได้สร้างงานก็มีทุกวันโรงเรียนก็มีงานก็มีไม่ต้องจำเป็นต้องสร้างรุ่นนี้แล้วสร้างทำไมไม่ใช่ดีน่าจัง
อ่า
เอาแล้ว
<laughs> แม่ลีน่า
เอาแล้วพาดพิงแน่
เออดีน่าเนี่ยก็ตื่นมาเงียบเงียบเงียบหน้าก็ไม่แต่งโอ้ฉันนึกว่าไอ้นั่นน่ะอืดอืดตาคาจอโอ้คุณแม่ลีน่าจังรักกันรักกันเออไม่มีอะไรก็ถือว่าลองทำดูลองถ่ายรูปดูแล้วลองไปทำดูจริงๆก็โอเคก็จะไปทำอีกเดี๋ยวมีเวลาเราก็จะไปทำเพราะเป็นรายได้ทำจริงๆสี่ห้าพันเลยนะ
อืม
โอ้ฉันทำเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ก็บางทีว่างๆเราไม่ได้มาขับตั้งแต่เช้าถึงเย็นเอาชั่วโมงสองสามชั่วโมงในอ่าละแวกนี้ก็ถือว่าโอเคนะตรงนี้แต่กลายเป็นเดี๋ยวจะเป็นดาวเด่น TikTok ไปแล้วไอ้ดาวเด่นขับแก๊ปไปแล้วนะพี่ว่าก็อาจจะต้องลองดูเพราะว่า
มีหนุ่มมีหนุ่มๆเข้าตาบ้างไหมพี่แบบเอ้ยจะดันอะไรอย่างเงี้ยแบบ
มีสิคะไม่งั้นฉันจะไปเหรอเธอแหมเหมือนไปต่อยมวยเวลาฉันก็ไปต่อยจริงๆไปค่ายมวยก็ต้องไปดูนักมวยเวลาไปสนามฟุตบอลก็ต้องเป็นประธานอันนี้ก็มีก็จริงๆนะหล่อๆที่เขาแบบยังตกงานยังไม่มีที่ไปปิดเทอมเขาก็มาขับกันแต่หล่อแล้วมันต้องดูดีด้วยหล่อมันต้องหล่อข้างในเดี๋ยวไม่ใช่ออกมาแล้วเหม็นหึ่งเจ็ดวันไม่ได้ล้างเป็นปลาทูเน่าก็ไม่เอานะคะเออเราต้องหล่อภายนอกและภายในค่ะกินไหมอย่างนั้นพระเอกบางคนน่ะเน่าชิบหายเลยเจ็ดวันเหมือนปลาทูเน่าอ่ะเปิดออกมานะชะนีล้มผึ่งเลยเออบอกไหมอักษร
อืม อ่า
อักษรย่อ
เอาย่อยอีกแล้ว
เยอะ
ปอป่า
พี่อุ๊บจะขับไปนานแค่ไหน
ก็ขับไปเรื่อยๆจนกว่าจะอ่าตรงนี้คือคือมันเป็นมันขับเมื่อไหร่ก็ได้เรามีเวลาเราก็ไปขับไม่มีเวลาเราก็ไม่ขับเพราะว่าก็เอาแถวๆนี้เพราะว่าพูดตรงว่ามันอันตรายถนนกรุงเทพขนาดเป็นมันมันการจราจรอะไรหลายอย่างเพราะมันก็ต้องปลอดภัยคนเป็นห่วงด้วยเพราะว่าเราหกสิบสามปีแล้วแล้วก็เครื่องอะไรมันก็คงไม่มีแล้วบ้างนะรุ่นนี้มันหายากแล้วใช่ไหมหนูเกิดมันเป็นเดี้ยงเด้งพังไปทำไงก็ทำเพราะว่าอยากรู้ทำเพราะว่าอยากได้ประสบการณ์ทำเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ คนรู้จักอีกกลุ่มหนึ่งตรงนี้ถือว่านะตรงนี้ใครก็จะว่าไออี เกรียนคีย์บอร์ดจะด่าจะอะไรพี่ก็ไม่สนใจไม่ได้ขอมันแดกไม่หนักหัวมันกูขับบนท้องถนนไม่ได้ขับบนท้องหนังพ่อหนังแม่มันจบเออ
ทุกวันนี้หมดตัวจริงไหมพี่
นี่หมดนะ
ยังมี
ก็ยังมียังมีจุดสองห้อยนะยังมีก็ยังมีมันก็คือ
บางคนบางคนก็ถามทองเทิงเราหายไปไหนแต่ก่อนเส้นใหญ่เส้นโตอะไร
คือ ทองมันมันต้อง save ตัวเองพี่หกสิบสามปีแล้วหนูใส่ใส่ไปเมื่อมองย้อนกลับไปพี่ยังตกใจว่าพี่ใส่ได้ยังไงว่ารอดโจรรอด ไอ้มันปาดเชือดคอได้ยังไงวะใส่สมัยก่อนกลับไปกลัวมากตอนนี้เพราะหลายคนบอกทักต้องระวังหกสิบสามปีแล้วหนูมันไม่ไม่คุ้มมีเราก็เก็บไว้ขายไปเพราะว่ามันแค่เป็นวัตถุนะไม่ตายเราหาใหม่ก็ได้ตอนนี้มันก็อยู่ที่อ่ะมีเงินในกระเป๋าก็โอเคก็ขยันนะถ้าขยันไม่อดตายเชื่อคำนี้เชื่อพี่เถอะทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเพราะว่าคนเรามันมีขึ้นมีลงเวลาขึ้นได้อย่าหลงเวลาลงจะเจ็บตัวตรงนี้นะฮะพี่ถึงพี่พี่เจอประสบการณ์อย่างนี้มาแล้วพี่ก็เลยต้องเลยต้องแบบ เจ็บมันมันต้องต้องทนนะมันต้องแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินให้ต่อยอดเงินต้องเข้าทุกวันนะสอนเด็กปิดเทอมก็มายี่สิบกว่าคนคนละหมื่นละหมื่นได้แล้วสถานที่ตรงนี้ support พี่ก็มีงานมีอะไรต่อก็ถึงไม่ได้ร่ำรวย โอ้โหล้นฟ้าจะต้องแบรนด์เนมช็อปเดือนละห้าแสนเดือนไอเดือนละล้านเดือนละห้าล้านแบบชาวบ้านเขาก็ไม่เอานั้นมันเวอร์เกินไปเราก็อยู่อย่างพอเพียงแล้วก็มีความสุขในการที่เราอาจจะทำงานในสิ่งคือทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะทำต่อไปถ้ามีอะไรจริงๆเดี๋ยวมีคนชวนไปเต้นอะไรสถานีหอยว่าจะไปเต้น <laughs> งั้นเป็นทางพี่เลยอะเออไปดูกันนะก็หลายคนเขาก็อยาก ได้ไปร่วมงานเขาบอกว่าเวลาพี่อุ๊บไปทำงานแล้วจ้าง ร้อยทำพันจ้างพันทำหมื่นจ้างหมื่นทำแสนนะครับ
งานในวงการยังเยอะไหม
ก็ตอนนี้เริ่มมีมาแล้วก็เป็นอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังด้วยฮะก็คิดว่าจะทำต่อไปหกสิบสามปีแล้วก็ยังไม่มีเกษียณชีวิตยังตอบไม่ได้จะเกษียณเมื่อไหร่ก็อาจจะทำจนหายนะจนนาทีสุดท้ายตายคาวงการบันเทิงไปเลยนะให้อีคนที่หมั่นไส้อุ๊บวิริยะให้มันจุกอกแตกตายกันไปเลยว่ากูจะทำทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ให้ได้ยี่ห้ออุ๊บวิริยะสักอย่างทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับ
โอเค
โอเค ขอบคุณครับ
แรงไหม
ได้
ได้ได้